สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู Kobelco SK สองร้อยรุ่น SM หรือว่าไอ้หนุ่มซามูไร ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เออ <laughs> ของแท้น้องของแท้ครับ เจอกันหนุ่มตี ตีใหญ่จากแดนมังกรครับ sany SY สองหนึ่งห้า C ครับ Super ACE นู่นครับอยู่นู่นนะพี่น้อง อาจจะไกลหน่อย อ๋อ ร้อยห้าสิบห้าพลังมาครับเจ้า SM Super ACE นั้นร้อยห้าสิบแปดครับ เครื่องยนต์ คอมมันเร็วทั้งคู่ครับ เออ เอา <laughs> ให้ระมัดระวังด้วยครับงานขยายทาง เอา ส่วนใหญ่เป็นต้นขี้เหล็กครับพี่น้อง เล่นต้น ขี้เหล็ก เป็นสัดส่วนใหญ่ อ๋อ หลังจากรับประทานอาหารเที่ยงครับ จัดเต็มเลย <laughs> โอ้ มีต้นจามจุรีครับนะน่าจะจามจุรีพี่น้อง ร้อยห้าสิบห้าครับสำหรับ SM พลังมาส่วน sany นะร้อยห้าสิบแปด มิตซูบิชิครับ ซี เอ็ม ห้าสิบ เจ้า SM ใช้ฮีโน่ครับ โอ้ยมดแดงก็จะเข้าหูอยู่เรื่อยพี่น้อง นี่ก็ยี่สิบเอ็ดตัน sany ก็ยี่สิบสองตันครับ ทางมันแคบก็เลยขยายทางหน่อย เจ โอ ห้า อี ขีด ที จี ครับใช้ฮีโน่ เค เจ็ด วี คายาบ้า ว้า อาจจะส่งไกลหน่อยครับ ปัญหาคือมดแดงมันขึ้นมาพี่น้อง ไต่กางเกงมา โอ้โห สี่พันแปดร้อย ชั่วโมงครับสำหรับ SM คันนี้ ส่วน sany SY สองห้า สี่ Super ACE นั้น แปดพันนะแปดพันนิดนิด อ่ะมีต้นคอยด้วยครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรเหมือนกันครับสำหรับบุงกี รถก็จะวิ่งผ่านผ่านไปผ่านมาครับ อ๋อ จะล้มไหม ต้องระวังรถด้วยครับ ช่วงล่างไบแท็กแปดสิบเซนแต่ว่า roller ดันเจ็ดครับ เอส เอ็ม sany สองหนึ่งห้า ซี นี่ roller แปดครับ <laughs> อ่ะโบกหน่อยโบกหน่อย ต้องระมัดระวังนะครับ อึ๊บ ค่อยๆเคลียริ่งไปครับ ต้นไม้นี่ก็เอาไปทำฟืนได้ครับ ขี้เหล็กก็ โอ้ เจอแม่พ่วงครับวิ่งผ่าน เอา sany ก็จะ ตรงนี้จะมีสายไฟก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ อึ๊บ โอ้ ขี้เหล็กล้วนๆนะครับ อาจจะมีฝุ่นไหมน้อง ก็แปดพันนิดๆแปดพันหนึ่งร้อยชั่วโมงครับยังแจ๋วอยู่ เออ หักไป เออ เอากิ่งไม้ออกหน่อยน้อง เตะออกเลย เอาขาเตะเลย เจ้าต้องหาไม้กวดวันหนึ่งดิ ไม่ไม่กวดการมะพร้าวไหม อ่า โอ้ทางก็จะแคบพี่น้องตรงนี้ ขยายทางก็น่าจะโอเคครับ อ่ะเดินดันไปเลย ว้า เออฝนก็จะมาพี่น้อง เอา หักเลย โอ้ยังเปรี้ยอยู่ครับ แปดพัน หนึ่งร้อยชั่วโมงแต่ว่าก็รถยัง สีไม่ถลอกนะพี่น้องยัง ยังเปรี้ยอยู่ มีลายไปปิ้งให้พร้อม มิตซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ สี่สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดพลังม้าวัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที เค เจ็ด วี คายาบ้าครับ ค่อยดึงมา ปัจจุบันก็ดูแลโดยแม็กซานี่ครับ อ่ะ จัดไปเลย โอเคครับ ดึงมา โอเค โอเค ก็ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องโอ้ต้นนี้ต้นอะไร สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ค่อยๆครับค่อยๆระวังสายไฟนะ เอาวางก่อน สุดจัดครับสุดจัด เอส เอ็ม ก็ กำลังควานอยู่ครับ จะเล่นต้นขี้เหล็กกระจำจุรีครับเนี่ย โอ้ตรงนี้สวนยางพาราโซนบุรีรัมย์ก็จะทำสวนยางนะครับ โอ้ จะเล่นแล้วครับอ่ะ <laughs> กดเลยไหม ไปแล้วครับเอา เรียบร้อยครับ ตรงนี้ไม่มีสายไฟก็จะ ง่ายแล้วครับอ่ะ ค่อยๆแซะไปครับ ช่วงล่างยังเปรี้ยดูแลโดยอาริยะอิควิเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับ กิ๊กเลย ส่วน sany ดูแลโดยแม็กซ์ sany ครับ ดึงเลย เอาแซะดินออกก่อนครับ โอ้ดันลงทุ่งนาเลย เดินดันไปเลยครับ โอ้ มันก็ถล่มนะครับนะ เล่นจะทุบขี้เหล็กเลย สุดๆไปเลยพี่น้อง อ๋อฝนมาแล้วพี่น้อง เออ ต้นกฐินณรงค์ ดูแลโดยแม็กซานี่ครับ ปัจจุบันมีร้อยสี่ สองร้อยสี่ สองศูนย์ห้า เดี๋ยวผมไปเอาร่มก่อนครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ